วันนี้เมนู ต้มอึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ ตั้งหม้อแล้วนะครับ ต้ม ที่ต้มส้มอึ่งนะครับมื้อนี้ ใส่ลงไปครับใบมะขาม ใส่ใบมะขามลงไปนะครับตามด้วยเกลือครับ ตามด้วยเกลือ ตามด้วยแป้งนัวครับ ตามด้วยน้ำปลาครับ อึ่งนะครับ ที่เตรียมไปแล้วนะครับ ที่ต้มแล้วแพ็คใส่ตู้เย็นไว้นะครับวันนี้ก็มาต้มกินนะครับ นี่นะครับ อึ่งที่ต้มไว้แล้วแช่เก็บเข้าไว้ในตู้เย็นนะครับ ลงครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรอให้มันเดือดก่อน นะครับเห็นไหมครับ ต้มอึ่งใบมะขามอ่อนนะครับ ต้มส้มอึ่งใบมะขามอ่อนครับ เราดูต่อไป ต้มอึ่งครับเมนูต้มอึ่งนะครับมา ครับตอนนี้ลงหม้อแล้วนะครับ ต้มใส่ใบมะขามอ่อนครับ ต้มส้มอึ่งต้มส้มต้มอึ่งนะครับแต่ว่าเป็นต้มส้มใส่ใบมะขามอ่อนครับ นะครับเดือดแล้วนะครับ ตอนนี้หม้อเดือดแล้ว นะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ หม้อเดือดแล้วครับ นี่ก็เตรียม ผักอีตูไว้แล้วนะครับใส่ผักอีตูครับ ใส่ลงไปก่อนครับ ชิมดูครับ แซ่บๆ ครับ นัวแล้วครับ ตอนนี้กำลังเดือดแล้วนะครับ ผักอีตู่นะครับ เตรียมไว้ใส่ต้มอึ่งนะครับ ใส่ลงไปครับ ผักอีตู่ใส่นะครับ อีตู่ใส่เข้าไปครับ หอมๆ ครับ ต้องพูดถึงแล้วครับ ความแซ่บ แซ่บแท้แล้วครับ งานนี้ อึ่งนะครับ อึ่งครับ ต้มอึ่งแซ่บๆ มากินข้าวด้วยกันครับ มากินข้าวนำกันเด้อครับ มื้อนี้ต้มอึ่ง ต้มอึ่ง เมนูเด็ดๆ เดือดบุบบุบบุบเลย อร่อยครับเนาะ กำลัง มา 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 กินข้าวนำกันเด้อครับเด้อ แซ่บแท้ แซ่บแท้ โอเคครับ เรียบร้อยครับ พร้อมเสิร์ฟครับ พร้อมเสิร์ฟ ร้อนๆ ครับ พร้อมเสิร์ฟครับ พร้อมเสิร์ฟครับ พร้อมเสิร์ฟ มากินนำกันครับมื้อนี้